Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday, too. happy birthday, happy birthday, too. happy birthday, happy birthday, too. happy birthday, happy birthday, too too. happy birthday, happy birthday, too. happy birthday, happy you! happy birthday, happy birthday ให้เรวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปลาถนาคาสิงได้ให้ได้ให้ได้ค่ะใ,ให้ได้ให้ได้ทุกงหให้เป็นบ่มีเกิดโชคดีแล้วบ่มีโชคให้เกิดโชคดีแล้วบ่มีโชคให้อายุได้ละใเกิดนร้อ,รอย Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday Happy to you Happy birthday Happy birthday Happy to you Happy birthday Happy birthday Happy to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday to you happy birthday ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้าหน้าบ่าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันออนซอนสะอื้นสะออนนากันเมิดบูผู้ใดกหู้เรือนแข็งใหญ่ยาวผู้ใดกหู้เรือนแข็งใหญ่ยาว แฮปปี้แฮปปี bas, ้วันเดย์แฮปปี้แฮปปี้วันเดย์แฮปปี้วันเดย์แฮอยู่แฮปปี้วันเดย์แปี้เดย์แฮปปี้อยู่แฮปี้วเดย์แฮปปี้เดย์แฮปปี้อยู่แฮปี้เดย์แฮปปี้วันเดย์แฮปปีอยู่แฮปปี้วันเ์แเดย์แฮปปีอยู่นั่นรับใครใดเงินพัน นอนฝันขอให้ดเงินหมื่นน,นอนตื่นคอยให้เงินแสนเลี้ยงเป็ดขอให้เป็ดปากแบนเป็ดบานผู้ได้ปากกลมม่จะเป็ดปากแบนตัวพี่น้องเลี้ยงเป็ดขอให้เป็ดปากแบนมีควายขอให้ควายมีเขามีลูกสาวขอให้เป็นคุ้น่ายมีลูกชายขอให้เป็นคุ้นพระอยากเส้รวยให้เสื่อไว้ลอตเตอรี่เอาเด้อพี่น้อง Yeah.